สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจอกับคุณแม่อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อตอน แรกนะคะที่คุณแม่ลงคลิปไปนะคะ ก็จะเป็นตอนที่คุณพ่อนะคะ ไป แกะนะคะ แล้วไปแกะเขาเรียกว่าไปเอาท่อนะคะขึ้นมาจากน้ำนะคะ ซึ่งเป็นท่อที่เป็นหัวกะโหลกนะคะที่ จุ่มลงไปในบ่อนะคะ เพื่อที่จะดึงน้ำออกมาเนาะแต่ตอนนี้คุณพ่อกับผู้ช่วยต้องนะคะ ก็กำลัง ที่จะติดตั้งปั๊มน้ำค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ คุณแม่นะคะช่วยอะไรเขาไม่ได้มากนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณพ่อกับผู้ช่วยนะคะ คุณแม่ไม่สามารถไปทำได้ เพราะว่าคุณแม่ <laughs> ต่อท่อไม่เป็นนะคะ แล้วก็เดินระบบปั๊มไม่เป็นค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาสองคน ส่วนคุณแม่นะคะ ก็มีหน้าที่ในการอัปเดตทุกคนเนาะ ไปดูกันจ้า ทุกคนจ๋า
เอาเสาไฟฟ้าไปใส่
เพราะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
แบกปั๊มมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ เดี๋ยวจะไปเอา อิฐบล็อกมาวางข้างล่างก่อน เพราะว่ามันป๊อกกระแดกป๊อกกระแดกป๊อกกระแดก
โอเค ไปทุกผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าผู้ช่วยต้องติดตั้งยังไงนะคะ จาก ปั๊มน้ำจากที่มันอยู่ตรงขอบบ่อตรงนู้นนะคะ นี่เราย้ายมาไว้ตรงนี้แหละทุกคน แล้วก็ท่อนะคะ มันก็ส่งออกไปข้างนอกเห็นไหม เอาไว้ตรง ปั๊มน้ำนะคะ ที่เป็น submerse นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ซึ่งแต่ก่อนนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ มันเป็นจุดจ่ายน้ำนะคะ ที่เราเอาไปใช้ในโกดังใช้ในบริเวณที่เราอยู่อะทุกคนจำได้ไหมนั่นแหละ ตอนนี้นะคะ เราตัดระบบ submerse ออกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดออก 100% ใช่ไหมต้อง
ยัง
ตัดชั่วคราวเนาะ
อันนั้นไม่ใช้แล้ว มันเปลืองไฟ
มันเปลืองไฟ แล้วก็ ไว้แบบนี้ชั่วคราวก่อนทุกคนในแท้งนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินน่ะก็คือไม่ได้ใช้ทุกคน เพราะว่า วันนี้เรายังไม่ได้มาอยู่ในสวนเนาะ แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเอารถบ้านมาจอดเราก็จะเดินระบบน้ำเข้าไปใช้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้คือเอาไว้ก่อน นี่สำคัญที่สุดคือเราต้องมาเดินระบบน้ำสวนก่อนทุกคน ให้ทุกคนดู นี่เห็นไหมต่อออกไปแบบนี้เลย ผ่ากลางเลยทุกคน ระบบน้ำนะคะ มันจะได้แรงนะคะ ปกตินะคะ ระบบน้ำเนี่ย มันอยู่ตรงท้ายสวนตรงนู้นนะทุกคน แล้วทีนี้คุณพ่อนะคะเขา ก็ต้องการให้น้ำมัน ทั่วถึงนะคะ ก็เลยย้ายมาไว้เกือบตรงกลางตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็ใกล้ระบบควบคุมตรงนี้ด้วยทุกคนง่าย และน้ำนะคะ ที่เราจะใช้ก็คือน้ำในคลองใช่ไหมต้อง
น้ำในคลอง
เนี่ยคลองข้างนอกอ่ะทุกคน ไม่ต้องเอาน้ำในบ่อละ แต่ถ้าวันหนึ่งนะคะ ถ้าน้ำไม่พอเราก็ค่อย ต่อท่อนะคะ เชื่อมไปที่ บ่อนู่นก็ได้ก่อน พ่อไปแบกอิฐไว้ละ
เดี๋ยวดูก่อน ใส่ที่ มุม
เอียงไปมั้ง
เอาถอยออกไปหน่อย ไม่ได้ เอียง
อันนั้นมันต่ำเนี่ยมัน นี่ เราก็เล็กอยู่แล้ว นะจะได้สามัคคีกันได้แล้ว งานเดียวกัน
โอเค
อยู่ตรงนี้มันใกล้แผงควบคุมไฟอ่ะทุกคน เห็นไหมตรงเสาไฟฟ้าน่ะ
ก้อนแดงใส่หน้าได้เลยพอดีเลย มุมนี้ได้พอดีเลย
ทุกอย่างนะคะ ก็เอามาจากของเดิมนั่นแหละทุกคน
มาจากมุมนี้
เพียงแต่ย้ายที่แค่นั้นเอง
มันพอดี
เดี๋ยวไปเอาเลื่อย ตัดต้องมาจัดการระบบไฟเลย ไอ้ จะทำอะไรก่อน
ไปต่อท่อกันนี่นะ
เอาไปต่อท่อกันไป เดี๋ยวไฟนี่พรุ่งนี้ค่อยต่อเพราะเดี๋ยวพี่จะ
มันมีแค่ต่อเพราะต้องได้เปลี่ยนวิสายเนี่ย
เป็นคนต่อท่อ2 นิ้ว เดินเพราะต้องเดินไปอีกเส้นหนึ่ง
มันมีแค่ต่อไฟ มันต้องแบกท่อสามหุ่นมาตัว นี่เหรอนิ้วก็ได้ สายไฟเดินเข้าท่อ
ไปค่ะทุกคนอันนี้คือเดี๋ยวไว้มาติดตั้งพรุ่งนี้ค่ะ คุณพ่อกับผู้ช่วยเขาจะไปเดินระบบ น้ำหรือว่าระบบท่อข้างนอกก่อนให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำตรงนี้ ค่ะท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปดูคุณพ่อกับผู้ช่วยต้องนะคะ เดินระบบน้ำนะคะ ทุกคนสังเกตสาย PE นะนี่สองฝั่งเลย เพราะว่ามะละกอมันจะมีสองแถวนะคะ ตรงกลางก็เอาไว้เดิน วันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคน เป็นพรุ่งนี้นู่น พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า นี่มาถึงแล้ว
มาจับ
ก่อไฟด้วยโอ้โห นี่ทุกคนเห็นไหมท่อมันออกมาจากตรงนี้
หมุน หมุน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  จับแน่ๆนะ
ระวังต้องไงหลังใส่กองไฟด้วยพ่อ
ก็มันแน่น
ท่านผู้ชมคุณพ่อถอดกางเกงอ่ะหรือกางเกงในตัวเดียวอ่ะ อุ้ยท่านผู้ชมได้เห็นขาขาวคุณพ่อแล้ว
เอาล้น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 หน่อยล้นหน่อย มาออก
กำลังเอาท่อลนไฟอยู่นะ <laughs> เป็นสูตรโบราณ
ย่างอ่ะหมุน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 จับแน่นะ
งบหมุนเวียนเรามีจำกัดนะคะทุกคน เราไม่ได้ไปซื้อท่อมาเพิ่มมาใหม่นะคะมาเปลี่ยนเราใช้วิธีการลนการดัดแปลงเอา อันนี้คุณพ่อกำลังจะเอาหัวกะโหลกนะคะ ท่อลงไปในน้ำนะคะเพื่อเอาไว้ ดูดน้ำขึ้นมา
ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาปรับ เสร็จเพราะเราพรุ่งนี้เราจะต้อง ใส่ไม่ให้เขานี่อยู่ดิ้นอยู่ เวลาดูดน้ำขึ้นมามันจะได้นี่วิ่ง
ต้องใส่ไม้เพิ่ม
ใส่นี่ตอกนี่รัด
เดี๋ยวมันหนักน้ำเหล็กมุดลงดิน
เนี่ยตอกนี่รัดตอกนี่รัดค้ำไว้ แล้วก็ฝั่งนู่น
ค้ำหมดแล้ว ขึ้นไม่ได้วะ
ต้องดึงให้เสียมา
ขึ้นได้เมื่อกี้ก็ยังขึ้นได้
อ๋อ โอเค
เรียบร้อย ใครไม่รู้หาปลา
ท่านผู้ชมดูคุณพ่อเขา ใส่แต่กางเกงในเด้อท่านผู้ชม ขาขาวไหม
มีแค่ขี้เปอะเนี่ย
<laughs> เหมือนคนมาหาปลาเลยนะต้องเนาะ ฮะ
<laughs> ไปต้องเก็บ
ไปทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถอยพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มงานกันใหม่
อ่ะรับ อ่ะรับ
โอ้มันรับอย่างรับกันจะ
อันนี้คือเดินระบบไว้ก่อนนะคะติดตั้งปั๊มก็ยังไม่ได้ต่อไฟค่ะ แต่ว่าระบบต่างๆนี่ยังไม่เสร็จนะทุกคนนี่แค่ 20% เองนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องทำอะไรหลายอย่าง
พรุ่งนี้ก็มาเชื่อมแล้วก็เชื่อมน้ำ เดินน้ำให้น้ำไล่สายยางเก่าที่เป็นไอ้เรียกตะกอนออกไปก่อน แล้วก็ ปิดแล้วปุ๊บเราก็ ปิดหัวปิดท้าย
แล้วให้หนูช่วยเก็บอะไรไหมหรือว่าทิ้งไว้นี่ก่อน
ไอ้พวกนี้ทิ้งไว้นี่แม่
แล้วไฟต้องดับไหมเนี่ย
ไม่ต้องดับแล้ว
โอเค ไป ค่ะท่านผู้ชมพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะ วันนี้ทั้งวันเลยคุณพ่อกับผู้ช่วยต้องทำงาน ท่านผู้ชมให้กำลังใจคุณพ่อกับผู้ช่วยต้องด้วยนะคะ เดี๋ยว คอยดูนะครับ เราไปเรื่อยๆนะคะทุกคนกับภารกิจสร้างชีวิตสร้างอาชีพ นะคะพิชิตความจนค่ะทุกคน ภารกิจพิชิตความจน <laughs> ว้าวขาขาวจังเลยนะคะขาวกว่าหนูอีก
แม่
<laughs> ท่านผู้ชมคุณพ่อขาขาวกว่าคุณแม่อีกอ่ะ พ่อถ่ายพี่อีกยาวเลย เหนื่อยไหมคนดี จับมือกัน <laughs> พ่อมองท่านผู้ชมหน่อยสิ
เหมือนพีดาดาเลยอะ
อุ้ยอะไรเนี่ยขาขาวจังเลยนะน้องสาว
แม่ ออกสื่อเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว น้องสาวไปกับพี่ไหม
ไปเก็บผักบุ้งไว้ผัดไป
ไม่น้องสาว
ไม่บ้าง
<laughs> น้องสาวไปกับพี่ไหมเท่าไหร่เท่าไหร่
อุ้ย อุ้ย
นะเท่าไหร่เนี่ย
แม่
<laughs>
ลื่นก็ลื่นเนี่ย
อายท่านผู้ชมไม่อย่างท่านผู้ชมเขาเห็นตลอดแหละเขาเป็นพี่น้องกันเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะอายอย่าง เอาลูกสาวเรียกลูกสาวกลับมาด้วย ลูกสาวอันนี้ลูกสาวเขาไปให้กำลังใจพ่อเหรอ
เพิ่งมางานเสร็จแล้วก็มาตรวจแล้ว
<laughs> ลืมเอาขันห้ามาด้วยทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขันห้ามาด้วยดีกว่า
ไปล้างเนื้อล้างตัว
ล้างในคลองนี่ก็ได้แล้วพ่อโอ้โหท่านผู้ชมคุณพ่อเขามาอาบน้ำมาตรงนี้ดูสิ ว้าวดูผู้ชายอาบน้ำท่านผู้ชมดู
แม่จะมาถ่ายทำไมเนี่ยอุ้ย
<laughs> ไม่อย่างอ่ะว้าวท่านผู้ชมกล้ามเป็นมัดมัดโอ้โน
ขี้ก้างเป็นมัน
<laughs> ว้าวขาแบบ <laughs> แต่ก่อนมันมีกล้ามเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ กล้ามหายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะตอนที่ ปลดทหารมาเนี่ย
ซิกแพคหายไปไหนมาตอนนี้เหลือแต่ขี้ปุ่มอะ
ไม่เหลือแล้วอ่ะ เหลือศูนย์
ว้าวตูดเก็บสบู่ <laughs> เดี๋ยวว้าวเก็บสบู่
ไม่ดีอะแม่
เอ๊ะ ท่านผู้ชมเขาบอกว่าอย่างรอ นานๆจะได้เห็นนะเห็นขาอ่อน นานๆจะได้เห็นขาอ่อนพ่อต้องมาเธอไม่อาบน้ำเหรอ ว้าว นานๆจะได้
ดูมันทำดูมันทำ
อันอย่างนู้เป็นอย่าง
พรบคอมพิวเตอร์เรียบร้อย
ว้าว
กฎหมายมันหนักอยู่ไทย
ลุงทำ
ท่านผู้ชมคุณแม่ถอดถ่ายท่านผู้ชมดูขอโทษค่ะ ดูท่านอนถ่าย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
โอ๊ย ถ่ายนูด ดูดิตั้งขาเขาขาวแล้วตั้งนะ ดูดิ
อยากกินคน
อะไรนะ
อยากกินคน
ว้ายต้องมันอยากกินพ่อ พ่อ ต้องมันพูดออกมาเอง
ต้อง
ท่านผู้ชมเมื่อกี้คุณพ่อผู้ช่วยต้องบอกว่าอยากกินคุณพ่อว่ะ
ต้อง พี่
พ่อนี่
อะไรเนี่ย
<laughs> มันเหยียบกันมันข้ามค่ะ
แม่ วันหลังอย่าให้ลูกมาอยู่
ไม่เป็นไรแค่ต้นเดียวเองน่ะ
เอา
เขาเจิมเขาสักยันต์ให้รวยๆเฮงๆ
ดู ฉีกหมดนะ
<laughs> ชายเซ็กซี่อ่ะทุกคนกำลังรดน้ำผัก เนี่ยคุณพ่อกำลังมาตักน้ำเพิ่มนะคะเพื่อที่จะไปรดต้นไก่นะคะ โชว์ข้าวหลาม
อย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดี
กับไข่ต้ม
ถ่ายเนี่ยด่า
เซ็กซี่เนาะ <laughs> ถ่ายแต่ข้างล่างเนี่ยเห็นแบบว่าอย่างเงี้ยแบบ ดูแบบ <laughs> เหมือน18เลยเหมือนคนอายุ18เลยอ่ะ
แต่ข้างหน้าเหรอ
<laughs> ข้างหน้า120 พ่อก้มหน่อยพ่อก้มหยิบสบู่ให้หนูหน่อยพ่อก้มหยิบสบู่ให้หนูหน่อย
แม่ เว้ย
พ่อเดี๋ยว FC ก็บอกว่าคุณแม่นี่ทะลึ่งเนาะ ทุกคนจ๋ามันไม่โป๊หรอกเนี่ยมันไม่โป๊มันเป็นบ็อกเซอร์เนี่ย ทุกคนคุณแม่ก็หาอะไรให้ทุกคนสดชื่นบ้างนะคะแบบอย่าไปตึงเกินไปอะค่ะ เหมือนพิณสามสายตึงเกินไปมันก็ขาดนะคะหย่อนเกินไปมันก็ไม่ไพเราะใช่ไหมคะมันต้องสายกลางนะคะ ใช่ไหมต้อง ท่านผู้ชมเอ๋ยลูกชายคนเล็กของท่านผู้ชมอ่ะสภาพดูไม่ได้เลย
เอาละ
อาบน้ำ
ไหนดูสิ
พ่อ
แล้วพ่อไปเจอเขายังไงอ่ะอยู่ในหนองเลยเหรอ
โอ้โหดูหัวนี่นี่ขี้โคลนอ่ะลูก
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน เขา
มันเนาะ พ่อว่าน่ะเหรอ
เดี๋ยวพี่ชายลูกมานี่บ่นให้พ่อแม่แน่นอน
พ่อแล้ว
เดี๋ยวโทรมาแล้วกะพ่อพูดถึงก็โทรมาเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบดีกว่า
เละเทะขนาด
ท่านผู้ชมจ๋าดูลูกชายของท่านผู้ชมตอนนี้กลายเป็น ลูกควายนะคะที่มีสองสีแล้วค่ะ สีหนึ่งเป็นสีเผือกสีหนึ่งเป็นสี <laughs> อะไรนะว่าสีโคลนอะ ดูให้ดูฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวพี่เซนมาแล้วเดือดร้อน
แล้วมาดูเขาดูเขา
หัวมีแต่ขี้โคลน
แล้วดูฝั่งนี้ ทำไมคุณซนขนาดนี้ล่ะอิทธิบาท อู้ดูสภาพเดี๋ยวส่งคลิปนี้ให้เซนดูดีกว่าพ่อ ดูขาดูขา
สภาพ เผลอแป๊บเดียวอ่ะ
ลงหมดเลย
เดี๋ยวนี้เก่งนะรู้จักยกขาแล้วนะลูก
ใช่เริ่มโตแล้วไงพ่อ
เริ่มโตแล้ว
ใช่
เชือกอะไร คล้องขาก็เริ่มยกเป็นแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
นะ
ท่านผู้ชมคือคุณแม่วันนี้คุณแม่เอาเขา
คมมันอ่ะยากเลย
มันเป็นหญ้าคามันคมนะลูกมา
ไปผูกตรงนู้นใช่ไหม แล้วคุณแม่ก็สังเกตเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาต้องกินหญ้าอ่อนๆค่ะเพราะว่าเขายังเด็กอ่ะทุกคน
ที่บาทมันโล่เลย เป็นบาท
มาพ่อ
เพราะเขากินกระถินอยู่
กินกระถิน กระถินลำอะไรกินนั่น <laughs> ควายอย่างกินได้เห็นได้ กินเหมือนคนเลยมั้ย
กระถินหมดเลย
ถึงว่ากระถินแถวนี้ไม่มีเลย
มันอ่อนไงต้อง
เอาได้
ท่านผู้ชมหญ้าพวกนี้เขาไม่กินนะคะเพราะมันแข็งแล้วมันบาดปากเขาเขาจะเลือกกินอ่อนๆพวกเนี้ย
จะเอาให้ได้
ดีแล้วกระถินไม่ต้องขึ้น
ก็เลยบอกคุณพ่อว่าให้ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้าเสร็จปุ๊บ
โอ้โหมันดึงเลยว่ะ
ให้หญ้ามันงอกอะค่ะแล้วเขาถึงจะกินได้อย่างเงี้ย
โอ้โห มันดึงได้เว้ย เราดึงกว่าบาดมือ
เก่งมากเริ่มโตแล้วนี่
มาทางนี้ลูกทางนี้
ไป
มา
มันจะกินอยู่
มันหมดแล้วไง
นู่นมันมีอันเล็กนี่ไง
กินกระถินอีก
สายตาดี
ต้นเล็กก็ไม่เหลือต้อง
อ้าวกินยอดมะขามไประบาย
มะขามมันเปรี้ยวมาเดี๋ยวขี้แตกนะมาทางนี้มาทางนี้ลูกมา
ดูแล้วมันจะกินอะไรต่อ อันนี้ก็ยาก
พ่อพรุ่งนี้พ่อซื้อเครื่องตัดหญ้ามาไล่ตัดทางนี้เลย
เครื่องตัดหญ้าเรามีไปซื้อทำไมอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไปเอามา
ทำไมต้องซื้ออีกอ่ะ
ไงแล้วมาตัดอ่ะ ไว้ให้เขาอ่ะ
ในโกดังน่ะ
พอเขากินที่อื่นเสร็จใช่ไหมตรงนี้ก็งอกพอดีเงี้ย เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดริมทางเหมือนเราตัดสวนให้เจ๊ด้วยก็ดูแลเขาไปด้วยได้บุญด้วย
กินไม่ได้แล้วอันนั้นมันคม
เจ๊ก็ได้บุญด้วย เขาไม่กินหญ้าแข็งแม่เพิ่งรู้อะตอนแรกเราไม่รู้นะพ่อเนาะ
ใช่
ไปเกี่ยวหญ้าแบบโอ้จนเขาป่วยอะทุกคน
มันมองหญ้าที่มันสูง
จนปากเขาเป็นแผลอะ
เอาตรงนู้นหน่อยไหม ต้อง
หญ้านี่งาม
เอาค้อนมา
ถอดหลักนี่ไปตัว
มาทางนี้ เดี๋ยวปล่อยชุดยากันยุงฝั่งนี้ให้ มาไหมไม่ลงมา
จะไปเหยียบกองไฟของมัน
รถมา เจ๊
มันคันก้ามันเดาหลังเตา
อยู่นี่เนาะอันเนี้ย
ไม่ใช่ไปปุ้นเนี่ยเด้อ
ย้ายที่ผูกให้เขานะคะเพราะว่าตรงนู้นหญ้ามันหมดแล้ว
เดี๋ยวจุดยากันยุงแวดเลย
ทำหมดนี่ไม่ไหว
อีกหน่อย แรงมันเยอะเดี๋ยวนี้
ต้องนะคะมันจะหมดแหงนะ
หมดเลยค่ะ
โอ้
หมดส้ม
เหนียวไม่ใช่เหรอ พ่อ
กินเก่งจังเลยเนาะ <laughs> หน้าตาก็ตลกอ่ะ ย้ายหลักใหม่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตรงนู้นอ่ะมันใกล้ไฟเกินไป กลัวว่าเขาจะเดินเข้ากองไฟนะคะ เลิศดีมาก โอเค ต่อไปก็จุดยากันยุงค่ะ
ของลำเนาะ
ต้องเอากระดาษมาใส่
เป็นควายมีบุญแหละเอ้ยเขาต้องใช่เขาต้องเป็นควายมีบุญแหละทุกคนไม่งั้นไม่มีใคร เขาไม่แบบไม่มีใครแบบมาดูแลเขาเยอะขนาดนี้หรอก ผู้ช่วยต้องก็ดูแลน้องเซนก็ได้ดูแลเขาคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ดูแลเขาเขาต้องเป็นควายที่มีบุญอ่ะทุกคน
มาเนี่ยพ่อจับหัวนะ
เขาคงสะสมบุญมาเยอะแหละ เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นก็ต้องถูกฆ่าไปนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่นี่คือมีคนเอาเขามาเลี้ยงดูอย่างดีอ่ะทุกคนลองคิดดูเขาสร้างมาเยอะนะเนี่ย ถ้าใครอยากรู้ว่าชีวิตคนไหนดีไม่ดีนะต้องให้ดู ว่านั่นแหละคือเขาสร้างบุญมาเยอะทุกคน ทุกอย่างมันอาศัยเหตุนะทุกคน ทำบุญมาดีเนี่ย <laughs> เรียกว่าตนบุญ นะ ปากก็ม่วงตัวก็โคลนอ่ะ กลิ่นโคลนสาบเลยนะ
สาบควาย ตอนนี้พ่อเต็มตัวเนี่ย
<laughs> จุดยากันยุงให้เขาเห็นไหมคะเนี่ยตรงนั้น
จุดสักสี่อันนะ
ตรงนู้นอีกอันนึงค่ะ
นู่น
อย่าจุดใกล้ใบไม้แห้งก็พอ
ช่วงนี้ยังไม่แห้งไม่
เดี๋ยวถ้าสมมติน้องเซนมาจะให้เขาน้องเซนจูงไปกินหญ้าสวนตายายเพราะเห็นไหมหญ้าอ่อนเต็มเลยน่ะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมคะน่ะหญ้าอ่อนเยอะ
จูงเข้าไปนู่น
รู้ไหมท่านผู้ชมวันนั้นที่เขาหนีไปคือเขาหนีไปกินหญ้าอ่อนตรงข้างหน้าน่ะ เนี่ยเพิ่งเข้าใจทุกคนเพราะเวลาผ่านไปเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆเขาหนีไปคือเขาไปหาหญ้าอ่อนกินพ่อ เราไม่คิดว่า เขากินหญ้าอะไรก็ได้ไงทุกคน
นะลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อตัดหญ้าให้
นี่ก็เข้าใจละ
ขึ้นมาใหม่
ควายไม่เหมือนวัวนะมันเนาะ ตอนแรกเราเห็นแบบชาวบ้านเขาเกี่ยวตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าแบบนั้นไปไงให้วัวกินเราก็คิดว่ามันจะคงเหมือนกันแล้วมั้ง ปรากฏว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> นี่แขวนไปเลย นะ ทำดีๆหน่อยไม่ประมาท กลัวมันตก ชอบโอเค นี่ก็อยู่ได้เกือบทั้งคืนนะผู้ชม
8 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงกด
ตองก็กำลังก่อไฟนะคะ ฟืนหมดแล้วกะตอง
เดี๋ยวรอมันมอดดีๆก่อน พอเติมป๊อกเดี๋ยวมันไม่ติด
ลองให้มันติดก่อนแล้วก็เอาฟืนมาใส่ พอลวดมันมีไหนลวดมันอยู่ที่เสาต้นมะขามมันเหรอ
ใช่ต้องมันน้อยเดียวมันไปติดเนี่ยเอามาเยอะๆกัน
ต้องบอกว่าให้มันขึ้นมีไฟก่อน
ให้มันขึ้นดีๆเลย
ใส่เยอะๆอะมันถึงจะติดอะ
คนทุกข์ก็รอพ่อแม่นะคะทุกคนป่านนี้อัตตาน่าจะงอแงร้องกระจ้องแง่งแง่งละรอพ่อแม่กลับบ้าน อัตตาวันนี้ไม่ได้มาด้วยถูกกักบริเวณ นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตนะคะของเราสองคนตายายแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็ลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะลูกม้าลูกคน ลูกควาย ลูกแมวอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนอันนี้คือจริง ๆ เลยนะทุกคนนี่คือการใช้ชีวิตแบบจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ได้แบบว่า นะคะ วันหนึ่งมาถ่ายคอนเทนต์ไม่ค่ะนะคะ ชีวิตจริงเลยค่ะ นะ แต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day ว่าอะไร
มือจับไฟ
โอ้
ไม่ได้จับยากันยุงสักคำ
อะไรเงี้ย อย่างนะ
ทดลองอะ
ทดลองว่ามันฮ้อนก่ออีก ติดแล้วยากันยุง
สบายมากลูก ยุงไม่กัดลูกละ
เดี๋ยวคุณแม่จะให้ท่านผู้ชมดูความงามนะ ไม่ใช่ความงามของคุณแม่นะ แต่เป็นความงามของผักบุ้งดอกผักบุ้ง เห็นไหม เนี่ยความงามนะคะ เล็กๆที่อยู่รอบตัวเราทุกคน โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งแสวงหามันไกลนะคะ มันอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละนะ เนี่ยความงาม วิเราคุณแม่ไปเด็ดเขาออกมา ทุกคน ขอโทษนะอ่ะอยู่ที่เดิมนี่แหละ ที่บาทสีกับกิน ท่านผู้ชมอิทธิบาทสีกับคุณแม่ ตัวไหนที่แบบว่าน่ารักกว่ากันทุกคน ต้องเป็นอิทธิบาทสีแน่นอนนะคะ แชะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ แชะ มาหิมหัวเลยพ่อ น้ำ นี่หายห่วงแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ยากันยุงก็มี กองไฟก็มี คุณพ่อเขาก็ได้สร้างบุญบารมีด้วยทุกคน ต้องก็ได้สร้างบุญบารมีด้วย วันหนึ่งก็
ต้องมา
บุญตรงนี้แหละ
แก้วนี่ออก
บุญตรงนี้แหละ ทุกคนจะหนุนนำชีวิตเรา ลูกสาว รอพ่อแม่กลับบ้าน ลูกสาวก็เป็นเด็กดี
ขออนุญาตไว้ก่อน รดน้ำนะ <laughs> หิวน้ำ
เอาน้ำแข็งใส่ข้างมัน
โอเคนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปหาอะไรกิน
พวกเมื่อเช้าก็ใส่ยาแล้ว
นะคะ
ปอถุงมือมาก่อน
ก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะทุกคน ฝากเคาะจอเคาะใจ <laughs> ไม่ใช่ ฝากเคาะอะไรนะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พ่อ บ๊ายบายท่านผู้ชมกันเร็ว
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใช่ทุกคน ต้องบ๊ายบายเร็ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน ใช้ชีวิตไปด้วยกันนะทุกคน ใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ จนแก่เฒ่าเลยนะคะ ก็ทางนะคะ ทางเดินอ่ะมันมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แค่เราเดินมันไปแค่นั้นเองนะคะ หน้าที่ของเราคือแค่เดินนะคะ เดินไปแค่นั้นเองนะคะ ทางมันสว่างอยู่แล้วนะคะ เราแค่เดินมันไปแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรนะทุกคน ถ้าเราเข้าใจเหตุตรงนี้แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะไม่เข้าถึงอิสระแล้วทุกคน อันนี้เป็นปริศนานะคะ ให้ทุกคนได้พิจารณานะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ